สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้นาทีชาลิชาติครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปบุกเมือง ลอนดอนครับ ที่นี่เป็นที่ที่มีสถาปัตยกรรมมากมายมหาศาลนะครับ แล้วผมก็ค่อนข้างจะชื่นชอบในสถาปัตยกรรมของที่นี่ด้วย แต่แน่นอนครับ สิ่งที่ผมจะพาทุกคนไปดู มันไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรม แต่ยังมีความหลอนซ่อนอยู่ในนี้ด้วยครับ สิ่งที่ผมจะพาทุกคนไปดูก็คือ Tower of London ครับ ไป เอาละตรงนี้ทุกคนจะเห็นไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือ Tower หอคอยลอนดอนนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นภาพแบบนี้เลยนี่ อันนี้เห็นทุกคนจะเห็นนะครับ ว่ามันสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราลงจะจะลงเข้าไปดู คือทั้งหมดทั้งรอบนะครับ ไม่ใช่แค่ข้างในอย่างเดียว แต่โดยรอบนั่นคือ Tower of London เพราะว่าในส่วนของ Tower of London เนี่ย มันจะมีหลายเขาเรียกอะไร หลายปราสาท ขออนุญาตเรียกเป็นปราสาทด้วยกันนะ เป็นแบบที่ตรงนี้เขาเรียกที่นึง อันนี้เรียกนึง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 มีอยู่ประมาณสองถึงเอ่อสี่ถึงห้าแห่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู เรียกว่าสวยมากมากเลยครับ แบบช็อตนี้ โอเค อ่ะ เฮ้ย ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับผมไปเราจะลงไปดูกันดีกว่า ลอนดอนนะ มันมันอยู่ตรงนี้นะปึ๊บ ซึ่งตัวในส่วนของเอ่อ Tower of London เนี่ย มันจะอยู่ติดกับฝั่งแม่น้ำเทมส์ของเอ่อกรุงลอนดอนในอังกฤษนะครับ ถ้าใครเคยไปผมเชื่อว่าคงจะแบบชอบอะโอ้ผมเห็นแค่นี้ผมก็รู้สึกได้แล้วนะ ตอนแรกเรารู้สึกให้ความสวยงามใช่ไหม แต่รู้หรือไม่ครับว่าในเนี้ยมันมีเรื่องราวต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมาย ผมจะเล่าให้ฟังครับผม ก็ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นพระราชวังตั้งแต่สมัยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งนะครับ เห็นว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราชหนึ่งพัน เจ็ดสิบแปด หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด นะครับเขาบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ผีดุมากๆอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว ขออนุญาตลงไปดูนะครับผมไป เราไปรอบๆเลยดีกว่าปุ๊บ นะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยครับ ตอนณตอนนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันจะเป็นในส่วนของ การท่องเที่ยวแล้ว เพราะว่ามันเปิดให้คนเข้ามาสามารถถ่ายรูปหรือว่าทำการดูนู่นนี่นั่นต่างๆนานาได้นะครับ ในรูปที่ทุกคนเห็น ขออนุญาตพูดในส่วนของประวัติสักครู่หนึ่งนะครับ ก็คือที่เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นป้อมไว้สำหรับขังนักโทษที่มีพวกยศถาบรรดาศักดิ์สูงๆ อย่างต้องยอมรับก่อนนะครับ สมัยก่อน ใครที่มียศถาบรรดาศักดิ์มันก็เหมือนกับการได้รับแบบได้อวยได้อะไรที่มันเกินกว่าคนทั่วๆไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อถูกกระทำผิดหรือถูกจับได้ จะต้องถูกกำหนดโทษที่มันจะรุนแรงกว่า แล้วก็จะถูกเนี่ยอย่างเงี้ยครับเอามากักขังไว้ในนี้นะครับ เพราะว่าในที่เนี้ยเขาบอกว่ายังเป็นที่สำหรับประหารชีวิต แล้วก็ทรมานนักโทษอีกด้วย โหพูดแล้วอย่างผมยังขนลุกอยู่เลย เสียดายนะครับ ภาพที่อยู่ใน Google Map มันกลายเป็นกลางวัน มันไม่ใช่กลางคืน ซึ่งถ้ามันเป็นกลางคืนเรายังสามารถที่จะเล่าได้ถึงความหลอนได้อย่าง น่ากลัวนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปก่อนนะ อ่า วิญญาณเขาบอกว่าที่เห็นเห็นกันบ่อยๆเลยจริงๆนะครับผมมืดๆเลยอ่ะตอนนี้ผมอยู่ข้างบนอ่าจะเป็นวิญญาณของอ่าพระนางแอน โบลิน โบลินเออพระนางแอนโบลินนะครับผมเป็นมเหสีคนที่สองของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดเขาบอกว่าถูกประหารชีวิต นี่นี่นี่มันท่องเที่ยวนี่เห็นกันชัดๆเลย ถูกประหารชีวิตครับเพราะว่านอกพระทัยของพระเจ้าเฮนรี่เขาบอกว่าตอนประหารชีวิตอะ ดวงตาของนางเขายังเบิกโพลนอยู่ในหูพูดแล้วขนลุกเขาบอกว่านี่เป็นอะไรที่แบบเฮี้ยนสุดๆเลยจริงๆ โอ้ยพูดแล้วขนลุกนะ คือผมมองแล้วก็คือมันคือคำสาปแช่งของของของพระนางที่ตั้งใจจะสาปแช่งดีไม่ดีเดี๋ยวอาจไอ้เรื่องการเอ่อนอกใจหรืออาจจะแค่จริงอาจจะแค่มองหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ผมผมพูดแล้วขนลุกผมพูดแล้วขนลุกเพราะสุดท้ายเรายังไม่รู้ความจริงมันคืออะไรแต่นี่คือประวัติศาสตร์เขียนไว้เราก็ต้องพูดกันไปตามประวัติศาสตร์ ทุกคนครับมีลิงก์ด้วยนะครับผมอ่าโอเค เขาบอกว่าผู้คนเนี่ยที่ไปดูการประหารของพระเหสีคนเนี้ยคนที่ผมพูดนะครับผมแฮร์รี่เนี่ยเอ่อเขาบอกว่าบางครั้งเขาจะเห็นว่าพระนางจะมาปรากฏกายให้เห็นแบบผีหัวขาดดีไม่ดีผีหัวขาดในอียิปต์ใน อังกฤษอาจจะมาจากตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็บอกว่าเคยเห็นมีทหารนะครับผม เขาบอกว่าทหารโอ้ขออภัยครับคือทหารเนี่ยเคยเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ สวมผ้าคลุมศีรษะแล้วก็เดินริมระเบียง เชี่ยแล้วดูบนระเบียงด้วยพี่หมอย แล้วก็เดิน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 มีลักษณะหิ้วศีรษะอยู่ในมือแล้วก็ได้ยินเสียงโซ่ลากตวนแกรก แกรก แกรกเฮ้ยเขาบอกว่าทุกวันนี้ยังเห็นในส่วนของเอ่อความน่ากลัวตรงนี้อยู่เลยเออ ขนลุกอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปดูก่อนดีกว่า เราดูจากด้านบนนะครับเราจะเห็นนะอ่ะ มันจะมีในส่วนของผมไม่รู้นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะผมไม่รู้แต่ว่าอันนี้จะมีหอคอยขาวผมมองว่า หอคอยขาวจะเป็นตรงนี้มั้งตัวหลักนะตัวเมนน่าจะเป็นตัวนี้นะแล้วก็ โบสถ์ตัวโบสถ์ตัวโบสถ์ตัวโบสถ์มาตินทาวเวอร์ผมไม่แน่ใจว่าตัวโบสถ์จะอยู่ตรงไหน อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ โบสถ์โบสถ์ไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนแต่ว่ามันมีไซโซนเนี่ยจะมีในส่วนของโบสถ์หอคอยขาว นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์แล้วก็มีโรงทหาร มีหอคอยเลือดหอคอย เอ่อหอคอยสีเขียว กาดำแห่งหอคอยก็ เฮ้ยน่าสนใจนะครับมีหลากหลายที่ว่าถ้าเราไปดูน่าจะเห็นอะไรที่แบบน่าสนใจน่าสนใจเยอะเลยเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า เชื่อพูดแล้วขนลุกว่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะเนี่ย เฮ้ยสมัยก่อนมันเป็นอะไรที่มันโหดร้ายกันขนาดนี้เลย ผู้หญิงอย่างนี้หรือเปล่านี่เห็นแต่หัวเนี่ยเชี่ย ไม่ใช่อันนี้มันภาพ Google Street View ครับไม่เกี่ยวกันภาพมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ Google Street View ถ้าใครอยากมองเป็นภาพสามมิติก็สามารถมองได้นะครับนี่เห็นไหมถ้าปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บนึงภาพมันจะหมุนให้แต่ว่ามันยังไม่หมุนโชว์ ผมชอบนะเวลาภาพมันออกมาเป็นแบบนี้สวยอ่ะผมชอบมาก เออดีผมบอกเลยว่าที่นี่แบบเออน่าน่าไปมาก ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมก็อยากไปเหมือนกัน อันนี้เราสามารถปรับมุมมองได้นะ โอเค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 เราจะพาทุกคนไปดูในพื้นที่ต่างๆนานาครับผมอย่างว่านะประเทศอังกฤษนะครับตอนนี้ ยุโรปถามว่าน่าไปไหมอันนี้ส่วนตัวนะครับที่จริงมันไปได้แหละมันไปได้แหละมันไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าอังกฤษก็ยังอยู่ในส่วนของโซนยุโรปเราก็ไม่รู้ว่า ในส่วนของการสู้รบมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าไปก็อ่ะต้องยอมรับว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งถ้ามันเกิดนะแต่ถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรเพราะ มันอยู่แบบเออรัสเซียก็ไกลอยู่นะอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งอังกฤษก็เป็นจักรวรรดิที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรอบๆรอบๆของ Tower of London สวยผมบอกเลยว่าสวยเป็นสถานที่ที่สวยแล้วก็เขาก็ยังเก็บรักษาอยู่ถึงซึ่งสภาพเมืองตอนนี้มันก็คือแบบอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนนะมันก็จะกลายเป็นตึกราบ้านช่องไปหมดแล้วเนาะแต่ว่าในส่วนของเอ่อที่เขาอนุรักษ์ไว้มันก็คือการอนุรักษ์จริงๆ ก็เรียกว่าห้ามเข้าอ่ะเหมือนกับเอ่อ ของบ้านเราอะครับผมก็จะแบบเอ้ยห้ามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตรงนี้ผมมองว่าน่าสนใจน่าสนใจมากมากเลยทีเดียว โห แล้วก็ยังมีในส่วนของเรือนะคนก็ยังเดินทางด้วยเรือเหมือนกันนะเพราะต้องบอกก่อนนะครับอังกฤษเป็นเกาะนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนึง เห็นไหมครับอังกฤษเป็นเกาะนะครับเห็นไหมเป็นเกาะมีมีตรงนี้ด้วยนะครับก็มีไอร์แลนด์มีอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังมีในส่วนของเกาะเล็กๆอีกเพราะฉะนั้นบางจุดหลายๆอย่างเนี่ยเบอร์มิงแฮมน่าจะรู้จักนะแมนเชสเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง เขาก็ยังมีการเดินทางด้วยเรืออีกเพราะว่ามันยังมีเกาะเล็กๆเล็กๆรอบๆเนี่ยยังมีเป็นเพราะมันอยู่ในส่วนของลอนดอนเช่นเดียวกันยังมีอยู่ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่แบบเออยังมีการใช้เรือ ถึงจะไม่หลักก็เถอะแต่ว่าเออก็ถือว่าเป็นการใช้เรือเดี๋ยวขออนุญาต ผมชอบภาพนี้ขออนุญาตแชร์ภาพ ขออนุญาตแชร์ภาพแป๊บนึงแชร์ภาพ ไหนวะเออนี่ภาพนี้ประมาณนี้โอเคครับสำหรับวันนี้เรียกว่าความหลอนมีแต่ผมว่าความสวยงามของตัว ตัวสถานที่มันกลบความหลอนลงไปหมดตอนแรกผมตั้งใจว่าเออจะเล่าความหลอนว่าเฮ้ยผู้หญิงถูกฆ่า แล้วแบบตาถลนแล้วแบบมองตาแบบด้วยความแค้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมมองว่าสถานที่ที่สวยงามมันก็มีความหมายว่าสถานที่ที่สวยงาม มันไม่สามารถแปลงเป็นอื่นได้จริงๆแล้วมันกลบไปหมดเลยกับสิ่งที่เรียกว่าเฮ้ยความน่ากลัวความสะพรึงกลัวต่างๆนานามันเหมือนหายไปตามกาลและเวลาเพราะมันตั้งแต่ปีหนึ่งพันเจ็ดสิบแปดโอ้โห พันกว่าปีแล้วมันก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างหลายๆอะไรมันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแม้แต่รอบๆของตัว สถานที่นี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ